ชีวิตไม่มีคำว่าแพ้ ถ้าเราไม่อ่อนแอ ชีวิตไม่มีคำว่าแย่ ถ้าเราไม่แพ้ใจตัวเอง ถามว่าเหนื่อยไหม มันก็เหนื่อยกันทั้งนั้นแหละ ตราบใดที่เรายังมีชีวิตอยู่ จะเหนื่อยมาก เหนื่อยน้อย ก็ขึ้นอยู่ที่แต่ละบุคคล ไม่เหนื่อยไม่มีหรอก วันใดที่เหนื่อยใจนอนเฉยๆยังเหนื่อยเลย การที่เราจะถอยหลังหรือว่าเดินหน้า บางทีมันไม่ได้ขึ้นอยู่ที่ขาหรอกนะ แต่มันขึ้นอยู่ที่ใจว่าเราจะสู้มากแค่ไหน เท่านั้นเอง ชีวิตไม่มีคำว่าแพ้ ถ้าเราไม่อ่อนแอ
จะมีปลาไหมเอ่ย
ชีวิตไม่มีคำว่าแย่ ถ้าเราไม่แพ้ใจตัวเอง ถามว่าเหนื่อยไหม มันก็เหนื่อยกันทั้งนั้นแหละ
พอได้กินอยู่ครับเนี่ย
ตราบใดที่เรายังมีชีวิตอยู่ จะเหนื่อยมาก เหนื่อยน้อย ก็ขึ้นอยู่ที่แต่ละบุคคล ไม่เหนื่อยไม่มีหรอก วันใดที่เหนื่อยใจนอนเฉยๆยังเหนื่อยเลย การที่เราจะถอยหลังหรือว่าเดินหน้า บางทีมันไม่ได้ขึ้นอยู่ที่ขาหรอกนะ แต่มันขึ้นอยู่ที่ใจว่าเราจะสู้มากแค่ไหน เท่านั้นเอง
ให้อาหารไก่
ชีวิตไม่มีคำว่าแพ้ ถ้าเราไม่อ่อนแอ
และผมก็จะมี
ชีวิตไม่มีคำว่าแย่ ถ้าเราไม่แพ้ใจตัวเอง
ใบไม้
ถามว่าเหนื่อยไหม
ต้นไม้ให้มันกินด้วยครับพี่น้อง
มันก็เหนื่อยกันทั้งนั้นแหละ ตราบใดที่เรายังมีชีวิตอยู่ จะเหนื่อยมาก เหนื่อยน้อย
เราจะมาเก็บไข่
ก็ขึ้นอยู่ที่แต่ละบุคคล ไม่เหนื่อยไม่มีหรอก วันใดที่เหนื่อยใจนอนเฉยๆยังเหนื่อยเลย
ตามมาพี่น้องตามมา จะมีไข่ไหม
การที่เราจะถอยหลังหรือว่าเดินหน้า บางทีมันไม่ได้ขึ้นอยู่ที่ขาหรอกนะ แต่มันขึ้นอยู่ที่ใจ
กิจกรรมวัยเกษียณครับพี่น้อง
ว่าเราจะสู้มากแค่ไหนเท่านั้นเอง
กิจกรรมวัยเกษียณ น้ำเราก็ใส่ไว้เรียบร้อยแล้วครับพี่น้อง
ชีวิตไม่มีคำว่าแพ้ ถ้าเราไม่อ่อนแอ
เราจะเปลี่ยนน้ำอย่างเดียว
ชีวิตไม่มีคำว่าแย่
เก็บไข่ไว้นะครับพี่น้อง
ถ้าเราไม่แพ้ใจตัวเอง ถามว่าเหนื่อยไหม
นี่ครับพี่น้อง
มันก็เหนื่อยกันทั้งนั้นแหละ ตราบใดที่เรายังมีชีวิตอยู่
ไข่อยู่ที่เดียวเลยนี่
จะเหนื่อยมาก
เนี่ย
เหนื่อยน้อย
เต็มตะกร้าพี่น้อง
ก็ขึ้นอยู่ที่แต่ละบุคคล ไม่เหนื่อยไม่มีหรอก
เต็มตะกร้าเลยนี่
วันใดที่เหนื่อยใจ นอนเฉยๆยังเหนื่อยเลย
ข้างล่างก็มีครับพี่น้อง
การที่เราจะถอยหลังหรือว่าเดินหน้า
ดูพี่น้องดู
บางทีมันไม่ได้ขึ้นอยู่ที่ขาหรอกนะ แต่มันขึ้นอยู่ที่ใจ
เราเก็บไข่เก็บไข่กิจกรรมวัยเกษียณครับ
ว่าเราจะสู้มากแค่ไหน เท่านั้นเอง
ขอหน่อยขอหน่อยเตือน
ชีวิตไม่มีคำว่าแพ้
พี่น้อง
ถ้าเราไม่อ่อนแอ ชีวิตไม่มีคำว่าแย่
เอาเขาไข่อยู่
ถ้าเราไม่แพ้ใจตัวเอง
ไปเก็บอีกไปเก็บอีกไปเก็บอีกนะฮะ
ถามว่าเหนื่อยไหม
นี่
มันก็เหนื่อยกันทั้งนั้นแหละตราบใดที่เรายังมีชีวิตอยู่
วันนี้นะฮะ วันนี้
จะเหนื่อยมาก เหนื่อยน้อย ก็ขึ้นอยู่ที่แต่ละบุคคล
ครับพี่น้อง
ไม่เหนื่อยไม่มีหรอก วันใดที่เหนื่อยใจ
ช่วงนี้เราได้อยู่วันละ
นอนเฉยๆยังเหนื่อยเลย
45 ถึง 50ฟองนะพี่น้อง
การที่เราจะถอยหลังหรือว่าเดินหน้า บางทีมันไม่ได้ขึ้นอยู่ที่ขาหรอกนะ แต่มันขึ้นอยู่ที่ใจว่าเราจะสู้มากแค่ไหน เท่านั้นเอง
ยังไม่หมดยังไม่หมดเรามาเก็บอีกรอบสองครับพี่น้อง
ชีวิตไม่มีคำว่าแพ้
กำลังไข่อยู่
ถ้าเราไม่อ่อนแอ
เฮ
ชีวิตไม่มีคำว่าแย่
้
ถ้าเราไม่แพ้ใจตัวเอง ถามว่าเหนื่อยไหม มันก็เหนื่อยกันทั้งนั้นแหละตราบใดที่เรายังมีชีวิตอยู่ จะเหนื่อยมากเหนื่อยน้อยก็ขึ้นอยู่ที่แต่ละบุคคล ไม่เหนื่อยไม่มีหรอก วันใดที่เหนื่อยใจนอนเฉยๆยังเหนื่อยเลย การที่เราจะถอยหลังหรือว่าเดินหน้า บางทีมันไม่ได้ขึ้นอยู่ที่ขาหรอกนะ แต่มันขึ้นอยู่ที่ใจว่าเราจะสู้มากแค่ไหนเท่านั้นเอง ชีวิตไม่มีคำว่าแพ้ ถ้าเราไม่อ่อนแอ ชีวิตไม่มีคำว่าแย่ ถ้าเราไม่แพ้ใจตัวเอง ถามว่าเหนื่อยไหม มันก็เหนื่อยกันทั้งนั้นแหละตราบใดที่เรายังมีชีวิตอยู่ จะเหนื่อยมากเหนื่อยน้อยก็ขึ้นอยู่ที่แต่ละบุคคล ไม่เหนื่อยไม่มีหรอก วันใดที่เหนื่อยใจนอนเฉยๆยังเหนื่อยเลย การที่เราจะถอยหลังหรือว่าเดินหน้า บางทีมันไม่ได้ขึ้นอยู่ที่ขาหรอกนะ แต่มันขึ้นอยู่ที่ใจว่าเราจะสู้มากแค่ไหนเท่านั้นเอง
สวัสดีครับสวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้องป้องปาย มือนี่ผมพิกัด โคกหนองหน้าไร่หน้าสวนผสมแปลงของคุณอลิสาสาอนันต์ บ้านตะกาดขอนแก่นอำเภอหลักจังหวัดศรีสะเกษ กิจกรรมในโคกหนองหน้าของคุณอลิสาครับเขา ขุดคลองใส่ไก่ ยก คู่หน้าปลูกทุเรียนภูเขาไฟครับพี่น้องตามมาครับตามมาครับ ชิงช่า มุมกิจกรรมย่ำเย็นๆนะพี่น้อง